สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม For of Fun
Hey today
Ranking ได
เย้
้
เย้วู้
เย่อะไร
วันนี้มันเป็นวันปลดปล่อยเลยคุณมอส
นี่มันเรื่องเซนไตคนเขาไม่ดู
ก็อาทิตย์นี้ก็ไม่ต้องดูแล้วฮะ เพราะว่าเซนไตล้วนๆเลย
เออโดยคุณโอพีจังขอมาเขาบอกขอสิบอันดับเพลงเซนไตซึ่งเพลงเปิดหรือเพลงปิดก็ได้
อะไร โอ้ย ครับผม
อะไรก็ได้ให้คุณมอสคุณแจ๊ดช่วยจัดหน่อย
อ่าได้ครับ
และช่วยร้องแบบนำน้ำมั่วๆก็ได้
เออ
เราเลยจัดให้เลยอ่ะจะมีเพลงไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป
ครับผม อ่า
อันดับที่สิบเพลงเปิดของคาคูเรนเจอร์ครับคุณแจ๊ดครับ
โอ้โห
ผมบอกว่าเพลงนี้เพราะมากถ้าเกิดว่าเด็กเก้าสิบมาฟังเนี่ยต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน
ครับ ชื่นชอบแล้วมึงเอามาอะไรอันดับสิบฮะไอ้ซัดโอ้
มันหวานเกินไปนะครับ
อ่า
カクレンジャーにうんちゃににんちゃかいじちのぬかにかぬれんちゃかいぬいにこねかねなぬれんちゃくぐれくりねかこのいころにこちり
เออ
くるくかかなきてくくるきのかいのくりうちねうなうこのにきねかれきらいぬอะไรวะ
เอ้า
นั่นนั่นจานาอึงจานันจา นินนินจานี่อึงจา
นินจา
คาคุเรนจานี่อึงจานี่นินจา นินจาเซนไต คาคุเรนจา
นี่มันต้องแบบนี้
โอ้ย
เออเก้าสิบต้องประมาณนี้
โอ้ครับผม
นะครับสำหรับเพลงของคาคูเรนเจอร์
เออ
คุณจะเรื่องมาแต่ละอย่างเนี่ยผมร้องไม่ได้ไม่เข้าใจเพลงไม่ฮิตผมเนี่ยเพลงฮิต
อ่าครับ อ๋อแต่กูเอาเพลงที่กูร้องได้พอละ
<laughs> เอาเพลงต่อไป
อันดับที่เก้าคุณมอนะเพลงเปิดของโอเรนเจอร์
อุ้ย
อันนี้นี่คือแบบต่อจากคุณมอสมาเลยไง
โอ้ย
คาคูเรนเจอร์แล้วมันต่อด้วยโอเรนเจอร์
โอ้ย
ซึ่งคาคูเรนเจอร์เนี่ยมันอาจจะแบบว่าฟังสบายๆเกินไปแต่โอเรนเจอร์ของผมเนี่ยกระแทกแดกดัน
เออ ยังไงอะ
ใส่อารมณ์แบบนี้ฮะ Dash Dash โอเรนเจอร์
เออ
Dash Dash โอเรนเจอร์จิจานิจิจานิจิจานิโอเร Dash โอเรนจา นาจิตานาทาเรโบทาราเคโดนาจิกุ เนนิวะโดโทราเนเนทาเรโกนาเตบุ คิจุมาซา
ตึงตึง
นาจุนาเร บุราเทโบโยราเซบะกะเจจิจาเนฮาจาเนฮิจาอิ ฮาจานิจาอิจาระโอมาเรอาจิเตโอ
โอเร่
ฮุจรานาชิการะฮานาริฮาชิเร
โอเร่
โอราเจคุเรโบคาเจนิเนนิโยซา โอเร
โอเร่
โอเรโอเรนจา จืดจืดโอ้ย
วันนี้คือถูกใจมาก
มันก็เยอะ
โอ้โห
ผมบอกให้เห็นไหม
เมื่อกี้ผมได้ซึ้งไง
โอ้โห
คุณจะได้มั่ว
มึงก็มั่ว เพราะเพราะเขาขอมารู้เลยเอาดำน้ำแบบว่าเป็นเหมือนกับไรเดอร์ที่พี่ร้องอะฮะ
อ๋อทำนองได้นะแต่ภาษาในมั่วซั่วเออ
เออ ครับผม อันแน่นอนนะเขาเรียกว่าไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดผม
ผมว่าคุณแจนร้องมั่วเกินไป
โอ้โห
เดี๋ยวดูของจริงดีกว่า
อะไรยังไงฮะ
กับเพลงที่แปดชินเคนเจอร์เพลงเปิดเขาเลย
อือหือ อืม
นะครับผมบอกเลยว่าเพลงนี้ปลุกใจและมันด้วย
อ่า
เข้ากับธีมซามูไรอย่างชินเคนเจอร์ได้เป็นอย่างดี
ต้นฉบับเขาปลุกใจมากนะ
เออ
มึงเอาปลุกใจให้ได้นะ
แน่นอนเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยจำจำปาน้ำจำปาราจำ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 ปาราซามูไรเซนไตชินเคนจา
เออ
อาบาเร誰かに来てタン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 パララタネから来てテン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 恋なき戦隊がく輝いてしくいに雲ててるててるかにななくてかななだなななかいのい戦隊なくたねきてちくそのいて馬の目
น่าจะไม่
神のネタなにつきたれしも
โอ้
しくいりちゃんたりかききりちゃんぱりมันยังไงต่อวะ
ตาตาเนจืเนโม
จานะ เดี๋ยวพี่ผมชอบไงไอสัตว์ร้องไม่ได้ทำไมมันวนไปวนมาเออใครเนื้อมันแล้ว
วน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 เออ โอ้โหสุดยอดเลยจริงๆอ่า
ผมบอกเลยว่าทั้งคอรัสทั้งทำนอง
โอ้โหครับผม
เสียงร้องผมผมบอกเลยว่าตรงตามคีย์เพลงอย่างแน่นอน
ตามชี้อะไรเปิดมาก็จ้ำปลาร้าละ ไอสัตว์นึกว่าจ่าบอง โอ้โหมันดูที่อันดับผมดีกว่านะฮะอันดับที่เจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าต้องสุดกว่า
อืม
ต้องมันกว่า
เออ
อย่างนี้เลยฮะเพลงเปิดของ กาโอเรนเจอร์
โอ้โหเพลงนี้แหกปากไม่รู้เรื่อง
ผมนี่แหกปากไว้ก่อน
เออ
ให้คนมันไว้ก่อนแล้วก็เออเออพี่แจ๊ดแม่งแม่งสุดว่ะอะไรเงี้ย
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ยุค สองพัน เขาเรียกว่าต้องรู้จักมาเลย
เออ
นะฮะเอามากาโอตะปิจะปะเร ยา ตุดานิรุเค กาโอตะคิเรกาโอตะอุเซกาโอกาโอเกส ขบวนการสรรพศักดิ์กาโอเรนเจอร์คือถ้าคือเปิดตัวเปิดตัวปีโดคือกากชาเรคือกาจูเคีย
เอาไว้รอแล้วทำนองนี้
ทุกวันทุกมิทุกวันทุกทีเรทุกวันที่อืออะไรวะ ทุกวัน
ไว้รอดนะ
ถึงกันไก อาจจะปีโร อาเกโร สิคือนินโดฮิโดคืออาจจะต้นตาเร กาโอนากิเกกาโอนา เซเก้าเก้าเก้า เก้าเรนเจอร์ เอาแบบนี้ไป
<laughs> นะครับผมว่าคุณแจ๊เนี่ยร้องไปเรื่อย
โอ้โห
แล้วร้องไม่เหมือนด้วยนะเพราะต้นฉบับเขาเสียงใหญ่
อะไร โอ้โห
มึงมาเสียงแหลมมาเลย
เอาทำไมเสียง
ไม่เป็นธรรมชาติ
เสียงกูเป็นอย่างนี้
เออเดี๋ยวดูเพลงต่อไปดีกว่า
อ่ะยังไงฮะ
ผมว่าเพลงขบวนการต่อมาเลย
โอ้โห
กับเพลงของอาบาเรนเจอร์เอายิ่งข้ามเฮลิเคนเจอร์ไป
ครับ อืม
ผมว่าอาบาเรนเจอร์เนี่ยร้องแบบแหกปากคล้ายๆกับกาโอแต่ว่าดีกว่า
ใช่ครับผม แล้วมันติดหูผมด้วย
เออ
ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบมากเลยนะเพลงอันนี้นะ
暴れ暴れ暴れがくれけが暴れ暴れスティックスで聞く人な大きなけくるなかえだだけかこなかなか聞くここの子かいたけうなきうなんくらかいに梅はきのこゆく愛ころ強く目覚めるこきり
อื้อหือ
聞くたえまくないなきなこもいなる
ตึ๊ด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 
ตึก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 
暴れちゃ
เอ้า
だくれけきのくなれる暴れちゃだくだけ出したきここ行く暴れ暴れ暴れ隠れけちゃ暴れ暴れ好きすき生まれ爆裂戦隊
เอ้า
暴れんちゃ暴れんちゃ。
โอ้โหย
ตึงตึงอ่า
อุ้ย อุ้ยดีมากอันนี้อันนี้ถือว่าดีสุดๆเลย
แน่นอน ผมบอกแล้วผมเนี่ยรักอาบะเรนเจอร์ผมเลยลองได้แต่คุณแจ๊สเนี่ยตีเนียนว่ารักกาโอเรนเจอร์แต่ลองมั่ว
ก็คือแม่เจ้า มันวนช่วงท้าย ผมผมแค่แบบว่าลืมช่วงท้ายไปนิดนึงมันอาจจะแบบสะดุดไงเพราะว่ามันจะมีเข้าโครงแล้วก่อนที่จะแบบว่าร้องแบบเป็นทำนองของเรียกชื่อขบวนการ
โอเคฮะ อ๋อเอาต่อไปดีกว่าผมบอกแล้วว่าเพลงนี้นี่คุณแจ๊สเนี่ยรักขบวนการนี้มาก
เออ เออ อุ้ย
ร้องได้ทุกทำนอง
อ่ะอันนี้ไม่จริงฮะผมยังจำไม่ได้เลยฮะกับอันดับที่ห้าของผมเพลงเปิดของขบวนการ
อ่า
Dice Ranger นั่นเองครับคุณมอสฮะ
โอ้โหเพลงนี้ร้องยากนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหทำนองมันแปลกด้วย
จริงฮะอันนี้เนี่ยผมคิดว่าแต่ว่ามันอยู่ในสายเลือดไง
เออ อุ้ย
มันต้องเค้นออกมาให้ได้ด้วยกำลังภายในที่ผมต้องมี
กรีดออกมาเนี่ยเลือดเป็นสีเขียวเลย
เลือดเป็นสีแดง
อ๋อ
บินออกมาเป็นมังกร มือสีเขียวให้ได้ละ อ่ะจริงจริงนะ
ตึงตึง
โว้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 กินนะกินนะ โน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 สุกิยูเบ
อย่า
ตูนาโตโนตาเม ลิเรนจาชิชิเรนจาเทนมาจิโฮโอเรนจา
ตึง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 
เห็นจริง เนนูเจนูจินานิ
ตึ๊ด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 
นานูนานูจูจูเมนาซาราทุทานิตุ
ตึ๊ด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 
นานูจิทาริยาเค นี่คือโนชิโกเซเซนใจโกเซเซนใจ ไดเรนจา โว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 ไดเรนจา โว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 ว้าว จริงจริงจริงเฮ้
ไม่รู้ใครบีบหำเขาหรือเปล่าเออแต่ว่าร้องดี
จ้าผม ลองดีมาก
เออ
มันสุดสุดอารมณ์อ่ะ
มันสุดอารมณ์มันเพลงแปลกด้วยไงเออสมัยก่อนเนาะ
อ่าแน่นอนครับผม อ่าแฟนคลับไดเรนเจอร์นะเชียร์ผมด้วยไม่รู้เชียร์ผมก่อน
นะ เฮ้ยคลิปนี้ไม่มีโหวตด้วย
เอาละโอเค
ไอ้สัตว์ถ้าโหวตกูก็โดนดิ
อ่า
สี่นี่มาเลย
ยังไงฮะ
กับเพลง Hurricaneger ผมเคยบอกหลายรอบแล้วว่า
โอ้โห
Hurricaneger เนี่ยเป็นหนึ่งในเซนไตที่ผมชอบมากที่สุด
อ่าครับผม
นะครับกับเพลงเปิดของเขา
ครับผม
シュシュでサンチョ
เซนเจอร์
シュシュの忍者チャ
เออ
タクリコリギダキのハッピータイトゥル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 チュキトレコレからいるいる今キルキルカリタラトゥルルトゥトゥルかかりくりきてるけねなれうなかれこれうるだて黒のちままもためにこのこきだいだきるいないたら菊の頃の叶えたら
ต อืม
しくないね切りかうなのろトゥトゥルトゥルトゥルトゥトゥトゥススルサンチョ
เซนเจอร์
ススの忍者チャ
เออ
タクのコルクタルタクルカエイタイトゥルルルルルルルススのサンチョ
เซนเจอร์
ススの忍者チャかくないきないのハッピータイ忍法戦隊
เอ้า
ハリケンジャーないティナで
โอ้โห มีหลบเสียงเลยนะ
เพลงนี้มันตะโกนเออ
โอ้โหมันใช้พลังเยอะพอสมควรนะ
มันร้องยาก
อืม
นะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ร้องสำเร็จ
โอ้ยแต่คุณมอสเนี่ยเอาเพลงดังๆมาหมดเลยนะ
แน่นอน
ช่วงต้นสองพันนี่คุณมอสนี่กินเรียบเลย
เพราะว่าคนเนี่ยเขาเกิดในยุคนี้เขาก็ต้องแบบว่าเอ้ยยุคเดียวคุณมอสเนี่ยไม่เหมือนคุณแจ๊สเนี่ยเกิดพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง
อ่าครับผม อ๋อเหรอฮะ ทำไม อุ้ยอันนั้นพ่อกูเลยเนี่ย ผมว่าผมยิ่งกว่าพ่อกว่านั้นน่าจะปู่กูแล้วเนี่ยเอออย่างนั้นเลย
แต่แน่นอน Hurricaneger
ครับผม
เป็นเพลงที่เพราะมากแต่สู้เพลงคุณแจ๊สไม่ได้ระดับสาม
อ่าใช่อันนี้ยอมรับ โอ้โหแน่นอน
อันนี้คือเพราะกว่าต่อมาเลย
กับขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกะเรนเจอร์นั่นเองฮะ
เออยังไงอะ
ผมเอาเพลงเปิดมาเลยนะเพลงเปิดตื้อดืดมาเลยตอนแรกกะว่าจะร้องเวอร์ชั่นไทยพี่เจเจตลิน
อุ้ย อุ้ย
ผมผมว่าเอาภาษาญี่ปุ่นดีกว่าผมจะได้ดำน้ำได้เอออย่างนั้นนะ
อุ้ย คนไทยยังไม่รอดเลยเอาญี่ปุ่นดีกว่ามั่วๆดีกว่า
อ่าใช่ ครับผมเออ
นะครับอ่ะร้องยังไง
ที่ตาเรนาตาเตเตเตชีนี่จีนี่จีเดคาดิดูจีคูนาจาโตเดคุงจโรนิโกโมริ
ดิงดิงดิง
คานิโตเตนุตานิ
ตึงตึง
คือตูนิเตนุโกเร
ตึงตึง
โตโตเดเตโตเดโตคุเนจิรุกานิ one emergency two เดกาเรนจา
Two three
Action
four
perfect
five
Get on ready to go リガニパワーヌベゲウソトニケウトメウウトノリニキノキノキノ Ready to get リガヌパワーヌカネクコトクゲウボリウガダトクテヌコノイタ Get up コトクレクケ Just man ことくれこそ戦隊デカレンジャー
จะบินแล้วพี่ อ๋อ
อันนี้แค่นี้พอ
โอเค
เสียงกูแหบหมดแล้ว
เมื่อกี้จะบินนะเมื่อกี้
ไอขอบินไปก่อนแล้วกัน เขาเริ่มไม่ไหวแล้ว
<laughs> มีเขาบินด้วยนะผมรู้ว่าพี่เจมา
โอ้โหมันสับกันอยู่ในหัวไง
อ๋อมันสับกันนะ
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยดู The Movie เยอะแล้วพี่เจเขาลองด้วย
เออ เออ
บินไปเพื่อร้องตะโกนอะไรเงี้ย
แต่ผมไม่รู้ว่าคุณแจ็ค cover ลุงพลหรือเปล่านะ
อะทำไมอะ
เสียงตอนเสียงสูงเนี่ยก็เรียกว่าคล้ายๆกันเลย
อ๋อ
คุณแจ็คน่าจะไปร้องเพลงเสมอ
เสมอ โอ้ย
หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อย เหลือหลาย
แต่ผมไม่รู้ว่าคนคนที่โยมข้างเนี่ยเขาพยักหน้าอืมทำไมมันมันอะไรขนาดนั้นนะเออ
มันอินไงเออเขาร้องจากใจเหมือนอันดับที่สองผมก็ร้องจากใจ
โอ้ อ่าครับผม อะไรฮะ
ซึ่งผมบอกเลยว่าเพลงนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ยินนะผมรู้เลยว่าเป็นขบวนการไหนกับขบวนการเจ็ตแมน
อืม อุ้ยตำนานนะ
ตำนานเลยเป็นผูมาก
มึงเอาให้ดีนะอันนี้นะถ้าเกิดว่าเสียหายเนี่ยรุ่นลุงรุ่นน้าเลยเนี่ยต้องมาด่ามึงนะ
อุ้ย
ฮะแฟนคลับเขาเยอะนะเจ็ตแมนเนี่ย
เจ็ตโตเจ็ตโตเจ็ตโตแมน Let's go go ดีดาเซ
เออ อืมอืมอืม
Get go เจ็ตโตเจ็ตโตแมน so you เซนใจ เจ็ตโตแมนคิตารุกุตาริเกาดีดีคิโดริโกเรดาวดกเจ็ตโตแมน Go คิโดโกริโดเบ
อ้าว
ซิโดรินัดเกนุกุนาอุโย คาเรเนโซเรนาโนโคโดนาลา เจ็ตโตเจ็ตโตเจ็ตโตแมน Let's go go ดีดาเซ
อืมอืม
เจ็ตโตเจ็ตโตเจ็ตโตแมน so you เซนไทเจ็ตโตแมนอาบาเร
โอ้โห ไม่อาบาเดมาเฮียอะไร ฮะมึงยังชินเคนเจอร์ไม่จบหรือไงล่ะ ฮะ
เลยเลยสัตว์ชิงเจอร้องแล้วจบเลยนะ
แล้ววนเนี่ยมันวนเออ
ยังไงเพลงนี้
อ่ะครับผม
ผมบอกเลยว่าตำนานและติดหูด้วยคุณแจต้องฟังเอาไว้แต่ผมสู้อันดับหนึ่งคุณแจไม่ได้หรอก
จริงครับ เออ โอ้โห
เพราะเพลงนี้เนี่ยคุณแจเขาบอกว่าร้องได้ครบทุกบรรทัด
โอ้โห
จังหวะการร้อง
โอ้โห
คำทุกคำเนี่ยร้องตรงหมด
อันนี้ผมให้คนเก่งภาษาญี่ปุ่นมาร้องดีกว่าผมร้องได้แต่ท่อนฮุกกับเพลงเปิดของโกไคเจอร์
อุ้ย อุ้ย
เพลงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเพราะมากคือทำนองมันเพราะ
เออ
เขาเรียกว่าท่อนฮุกเนี่ย Let's go Let's go ค่ายจ่าเนี่ยคือคือมันติดหูเลย
เดี๋ยวให้คุณ เดี๋ยวต้องให้คุณแจร้องสดๆให้ฟัง
โอ้โหได้แล้ว
นะครับทั้งเพลง
โอ้โห สิ่งใจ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 เม ส่วนที่ใจใจในแค่ในคุณนี่คือในคุณในชาลุโกเนใจในชีนี่คินู สุสานิซานีโกจันนี่โคนี่จาในโฮนี่นาฮีดูโฮนานี่โปนี่จานี่โฮนี่กาเฮนชีนูโตเนกาจิคีนูโตเนใจในใจตัวแต่แต่เคนี่กาฮีจิกูสรุตาเมจานี่โคนี่โปเนอาจุกวนี่คูนี่คาเน กติโตเมโตเมเตโอนาเมเตเมเตโกเนเนเตควาโดตนะจุตาเน รุจาเม เอา let's go let's go คายจา go to let's go let's go ชินุตานุこの手のためこのたのたにこの手のこのちのくめ Let's go let's go คายจา go to let's go let's go ชินุตานุこの手の手この手のためこの手の上でペトクワレそのこのたたきぬがねくと戦隊ゴカイジャーยาวู้
ผมว่าเพลงนี้น่าจะไปออกไปทางอินโดนะ
อินโดอะไร เนี่ยทุกคำเลยคุณมอนมึงมึงฟังไปอินโด หูมึงไม่ถึงไอ้ เสียงผมแหบขนาดนี้ผมทุ่มเทขนาดไหนไอ้สัตว์
อ่ะก็จบกันเพียงเท่านี้ดีกว่า
ครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับสิบอันดับเพลงเซนไตที่คุณ โอพีจังขอมาเป็นยังไงคุณแจนฮะ
อ่ะแน่นอน อันนี้เนี่ยถือว่าทุกคนต้องประทับใจนะ
เออ
ฟังเสียงผมจากต้นคลิป
เออ
มาฟังตอนนี้ไอ้เหี้ยเสียงกูไปหมดแล้ว
ร้องกันเสียงแหบเสียงแห้ง
อ่าใช่
และเสียงนี่ไม่ได้วอร์มด้วยก็คือร้องแบบสดๆจากใจเลย
แน่นอน โอ้โหครับผมเขาเรียกว่าไม่ไม่เน้นเลียวเน้นมัน
เออ โอ้
มั่วแต่มัน
โอ้ย
เออดิ
แต่คุณหมอเนี่ยมั่วแต่ถูก
แล้วมั่วมันจะไปถูกได้ไงไอ้เหี้ย มันจบแล้วมันจบตั้งแต่จำปลาร้ามึงแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์เขาบอกว่าโอ้โหแหมผมผมฟังแล้วนึกถึงจ่าบองผมเลย ขนาดนั้นนะถ้าเกิดคุณชอบอย่างนี้อ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วย
ครับ
ไม่ชอบเนี่ยทำยังไงฮะ
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไร
ไอ้ซัด
โอ้โหด่าอะไรผมคุณเอาน้ำมะนาวอะไรไม่ให้ผมกินดีกว่า
อุ้ย
เสียงผมไปหมดแล้วทุกคนนะแล้วผมจะอัดคลิปต่อได้ยังไง ไอ้บ้าถ้าเกิดมีตังค์สักนิดสักหน่อยนะก็ซื้อเสื้อเป็นค่าบำรุงคอผมแล้วกัน
อ่า อ่ะหนังแมวสามร้อยบาทหนังหมี limited สี่ร้อยบาททุกตัวส่งฟรีกันไปหรือว่าถ้าเกิดมีเงินห้าสิบบาทเนี่ยไปทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลาดีกว่า
อืม อืมปล่อยทำไมนกปล่อยปลาเฮ้ยเอามาหาอะไรให้เรากินดีกว่า
อุ้ย
ทุกวันนี้จะหมดสิ้นหมดแล้ว
โอ้โห
ผมเนี่ยต้องขูดข้าวเก่าๆกินนะ
อุ้ย
ทุกคนนะ
เข้าตังค์นะ
เออต้องสงสารผมแล้วนะทุกคนนะ
เออ
ส่งมาให้ผมได้นะฮะสิบบาทยี่สิบบาทส่งมาทางทิปมีเลยหรือถ้าเกิดว่า
ครับ เออ เออ ติดตามข่าวสาร
เอาอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเดี๋ยวไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage โฟฟัน แล้วก็ Movie Dog หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากสมัครสมาชิกนี่ก็ห้าสิบบาท
เออ
ตลอดชีพ
ใช่ ห้าสิบบาทต่อเดือนมันไม่มีแล้ว
เออ
มันจบแล้วทุกคน
ถ้าเกิดผมเตะออกเนี่ยแม่งล้างทั้งดิส
ก็เหลือแค่คุณหมอคุยกับคุณแจ๊ดแค่นั้นเอง
เออแล้วก็มีน้องๆบางส่วนแต่ว่าไม่ถึงสิบคนอย่างแน่นอน
อ่าครับผม อ่าแน่นอนนะผม
นะครับแต่ว่าก็ขอบคุณแล้วกัน
เออ
คนที่ส่งมาห้าสิบบาททุกเดือนเนี่ยสมควรเป็นตัวอย่างที่ดี
ยังไง ใช่
นะครับ
นะฮะเพราะว่าอย่างน้อยก็สนับสนุนเราทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่คุณจาน่าไม่จ่ายนะห้าสิบบาทอ่ะ
อ้าว บอสผมยังไม่จ่ายเลยอ่ะ ทำไมผมต้องจ่ายด้วย
<laughs>
แล้วเอามาเข้ามาเนี่ยมัวเมาเยาวชนหมด นะฮะสรรหาแต่ว่าอ่าเรื่องขี้เรื่องเรื่องปี้โอ้โหชีวิตมีเท่านี้จริงๆ
เออ เออ แล้วก็ด่าแต่คุณมอสเออ
อ่าใช่ ด่าคนอื่นไม่ได้คนอื่นเขาเขามีกรอบ
เออ เออ
นะฮะคุณมอสมันไม่มีกรอบ เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
วู้